สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มากับป๋าบอลคนน่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาค่ะพี่น้องมาซดน้ำฮ้อนๆแกงเห็ดระโงก
อืม
มาอีกแล้วค่ะเห็ดระโงกเหลืองแกงแล้วเป็นสีขาวค่ะ
อืม อืม
ซดดูเลยค่ะป๋า มาเด้อค่ะเด้อ
นี่
สดๆใหม่ๆค่ะ
น้ำท่วมจังหวัดน่านมาเลย
<laughs> ใส่ผักอิหยังเนาะค่ะเพิ่นว่าผักส้มป่อย ออกส้มๆจักหน่อย ได้ค่ะป๋า มีแต่ดอกงามๆค่ะ
อืม
แจ่วค่ะ น้ำพริกตาแดง หน่อไม้ต้ม เขาบ่ปะ เขาบ่เน้น
เอามาเน้น
เน้นเห็ดค่ะ
เน้น อืม อืม หวานเห็ด เนาะ
ผ่านไปเห็นพอดีค่ะพี่น้อง โลละสองร้อยค่ะ
อืม อืม
มันมันสิส่งท้ายฤดูกาลนะบ่ค่ะ เห็ดระโงกน่ะ
พริกอะไร
พริกตาแดงค่ะ
อืม
หน่อไม้ไล่ต้ม ต้มขายค่ะพี่น้อง สมบ่ได้ขายได้ค่ะ หมายถึงว่าซื้อเพิ่นมา ถุงละยี่สิบบาท
อืม
อืมบ่มีหม้องใดถูกเท่าจังหวัดน่านล่ะค่ะ ถุงหนึ่งเป็นสิบหน่อพุ่นค่ะ
อืม
กรอบ
มันก็หวาน
ค่ะ กรอบหวานค่ะ เพิ่นต้มได้ดีค่ะค่ะพี่น้อง มันบ่มีความขมเลยค่ะ
อืม อร่อยอร่อย
ช่วงเห็ดระโงกหลายๆสมว่าสมนี่ เอาแช่ฟรีซไว้บ่เอาค่ะพี่น้องเปลี่ยนใจกินตามฤดูดีกว่า
ถูกต้องเลย ของถูกฤดูเนาะ พริกนี่อร่อยดีเนาะ
ค่ะ หึ หน่อไม้แซ่บเด้ค่ะพี่น้องแซ่บคือกัน เห็ดก็แซ่บ เพิ่นต้มใหม่ๆนะคะ มีความหอมเนาะ
พริกก็อร่อย
<laughs> หิวข้าว <laughs> ตอนนี้สิเป็นข้าวแลงนะคะ บ่ายสามนะคะพี่น้อง น้องชิฟอนบ่ทันเลิกเรียนอยู่ค่ะ
ของแกงก็อร่อยเนาะ
ค่ะ
อืม
แกงแซ่บสุดแล้วค่ะ เห็ดระโงก สำหรับสมว่า บางท่านก็สิว่าไปผัดน้ำมันหอย
อืมแกงแกงอร่อยกว่า
แต่ว่าแกงให้มันอิ่มๆก่อนเนาะค่ะพี่น้องแกงจนมัน เริ่มสิเบื่อแกงพุ่นนะคะไปผัดน้ำมันหอยบัดนี้
ตัดขาก่อน
ขายาว ป๋าบอลเกือบพลาดเด้ค่ะนี่เมนูนี่
อืม ขับรถเลยไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เห็นอะไรเหลืองๆครับ
ตอนแรกเห็นดอกบานมันค่ะในถุงเพิ่นวางขายข้างทางนะคะ
เห็นอะไรลูกอะไรไม่รู้เหลืองๆเหมือนลูกกอล์ฟเลยฮะ
น้ำ เสียสละบ่ปะ
นะเฮ้ย ใส่อันนี้มันก็อร่อยดีเนาะ ส้มปล่อยเนี่ย อืม มันออกรสเปรี้ยวอร่อยดีครับ
แนวมันเข้ากันเนาะค่ะพี่น้อง ออกเปรี้ยวๆแกงใส่เห็ดนะ ใส่ผัก ออบแอบกะเข้า เบิดค่ะพี่น้องหนึ่งกิโลค่ะแกงได้ซ้ำนี่
อืม
ซื้อมาสองโลค่ะแกงเดี๋ยว ตักไปให้ปู่กับย่าพร้อม เพราะว่า ไปเอาอัน <laughs> ผักนี่เพิ่นมาค่ะ ผักหยังก็ปลา
ส้มปล่อย
ผักส้มป่อยเพิ่นนะคะเพิ่นเก็บให้อย่างดี ไปละค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะอุ้ยลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช่องหยังก็ปลา
ป๋าบอลคนน่านครับ
ป๋าบอลคนน่านค่ะพี่น้องฝาก เป็นกำลังแรงใจเพิ่นเนี่ยค่ะ บอกให้เพิ่นฝากเพิ่นก็บ่ฝากจักเทื่อค่ะ <laughs> ไปแล้วเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ส่งไปคลิปต่อๆไปค่ะส้มซ่าพาเซ่บกับป๋าบอลคนน่านค่ะ
ครับ
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ